สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องสมาชิกทุกท่านนะครับผมนี่คือแนวทางฮานอยนะครับประจำวันที่27 กันยายน25ไม่ใช่สิ27นะครับผมสิงหาคมนะครับ2565นะครับผม แก่ๆนะครับ27 สิงหานะครับ เริ่มต้นที่ชุดจับ2ตัวนะครับผม5809นะครับ743 2ตัวนะครับ10 ชุดนะครับผม02 04 05 138373นะครับ575908นะปิดท้ายด้วย53นะครับผม10 ชุด นะครับ ตัวเด่นนะครับ460นะครับผม นะครับนี่คือแนวทางนะครับผมสำหรับ ฮานอยนะครับผม27นะสิงหาคม2565นะครับผมฝากไว้เป็นแนวทางกัน ประมาณนี้นะครับลองพิจารณาดูกันแล้วกันเนาะนะครับ ขอบคุณทุกๆการติดตามนะครับผมขอบคุณพี่น้องสมาชิกกดไลค์กดถูกใจนะครับเจอกันใหม่โอกาสหน้านะผมโอกาสต่อๆไปนะครับ ช่วงนี้ฝากไว้ประมาณนี้นะครับผมสวัสดีครับ